สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเต้นเพลงไก่ย่างถูกเผานะคะ ตามคำขอที่อาจารย์เขาสั่งมาค่ะ โดยหนึ่งนางสาวนฤมลแซ่ย่างค่ะ
ค่ะ
สองนางสาวสุวรรณันท์แซ่ว่างค่ะ
ค่ะ
สามนางสาวพรณภาแซ่ว่างค่ะ สี่นางสาววิรวรรณปฏิญานุกูลค่ะ
ค่ะ
และดิฉันนางสาวธิติกาวงศ์วีรชาติค่ะ ไก่ย่างพร้อมสามสี่
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
ขอบคุณค่ะ